เอาพาไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ไปเริ่มกันที่ประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีครับ ปีนี้รัฐบาลได้ยกระดับการจัดงานและก็กิจกรรมต่างๆ ให้เป็นรูปแบบ festival นะครับก็คือเป็นแบบที่ซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้น ตามนโยบายการขานรับกับขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ดึงดูดนักท่องเที่ยวไทยและก็ต่างชาติครับ แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจระดับท้องถิ่น ซึ่งบรรยากาศของการจัดงานขบวนแห่เทียน สองวัน สองคืนที่ว่านี้ครับพิเศษกว่าทุกปีที่ผ่านมา มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับเข้ามาร่วมงานนับหมื่นคนเลยนะครับ โดยขบวนต้นเทียนขบวนแรกครับเริ่มต้นนะครับตั้งแต่เรื่องของขบวนแห่เทียนพรรษาเป็นเทียนพระราชทาน แล้วก็ผ้าอาบน้ำฝนพระราชทาน ตามมาด้วยขบวนต้นเทียนประเภทต่างๆ ได้แก่ประเภทแกะสลัก ติดพิมพ์เทียนโบราณครับในปีนี้มีเทียนเข้าร่วมงานทั้งสิ้นกว่า ห้าสิบเอ็ด ต้นเลยนะครับ มีด้วยกัน สาม ขนาดทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก โดยแต่ละขบวนต้นเทียนที่เคลื่อนสู่ประรำพิธีก็มีการแสดงของขบวนแห่จำนวน สามสิบห้า ขบวนฮะที่เข้ามาร่วมสร้างบรรยากาศที่สนุกสนานให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติที่มาติดตามชมตลอดทั้งสองฝั่งถนน รัฐบาลโดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ได้ยกระดับงานประเพณีแห่เทียนพรรษาอุบลราชธานีให้เป็นงานระดับโลกครับให้เป็นหมุดหมายสำคัญที่ทุกคนห้ามพลาดโดยจัดกิจกรรมพิเศษสุดอลังการตั้งแต่งานวิจิตรห้าภาค แอท อุบลราชธานีงานนี้แสงสีเสียงนี่อลังการ แอท อุบลราชธานีแสงศิลป์แห่งศรัทธาครับซึ่งสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแล้วครับว่างานประเพณีแห่เทียนพรรษาปีนี้ยิ่งใหญ่ที่สุด และททท.เองเขาก็คาดนะครับว่าจะมีเงินสะพัดกว่า แปดร้อย ล้านบาท สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจในจังหวัดอุบลราชธานีรวมไปถึงจังหวัดใกล้เคียงได้อย่างดีเลย ทางด้านบริษัทธนชาติประกันภัยจำกัดมหาชนเป็นหนึ่งในผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของอุบลราชธานีต่อเนื่องเป็นปีที่สองล่าสุดเนี่ยนะครับได้ร่วมแสดงความยินดีกับชุมชนวัดศรีประดู่ที่ได้รับรางวัลนะครับชนะเลิศประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่คุณผู้ชมครับนี่ตามภาพนี้เป็นประเภทติดพิมพ์นะนะฮะก็ในการประกวดต้นเทียนปีนี้ก็มีหลายขบวนเลยนะครับวัดศรีประดู่ได้ติดพิมพ์ขนาดใหญ่ผมไปตรวจสอบล่าสุดคือวัดพระธาตุหนองบัวเนี่ยได้ประเภทแกะสลักขนาดใหญ่นะครับ
ค่ะ อ๋อ
อ่าเนี่ยเขาจัดแสดงโชว์ในพื้นที่ทุ่งศรีเมืองให้ได้รับชมตลอดนะครับในช่วงนี้
ค่ะ
โดยนะครับภาพของเทียนวัดศรีประดู่เนี่ยนะครับก็ถ่ายทอดเรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะพระสัพพัญญูขณะออกผนวดนะครับแล้วก็มีพระนารายณ์ทรงครุฑเป็นเทวดาที่อัญเชิญปกป้องอุ้มชูช่วยเหลือให้ไปสู่เป้าหมายเป็นผลงานของช่างเทียนวัดศรีประดู่ที่สร้างสรรค์งานออกมาได้อย่างวิจิตรแล้วก็ยิ่งใหญ่สมกับงานประเพณีไทยที่โด่งดังระดับโลกครับสำหรับใครที่พลาดชมความสวยงามของขบวนต้นเทียนสามารถรับชมความสวยงามขบวนต้นเทียนในกิจกรรม เทียนอุบลยนต์ได้ตลอดเดือน ที่จัดขึ้นบริเวณห้วยวังนองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสอง สิงหา คือในช่วงประเพณีแห่เทียนเนี่ยก็จะวางลายล้อมของทุ่งศรีเมือง
ค่ะ
แต่พอหลังจากนี้จะไปอยู่ที่ห้วยวังนองนะคุณผู้ชม เป็นถนนคนเดินถนนสายเทียนไปรับชมกันได้
อ่าก็คือช่วงเทศกาลก็คือโชว์สองวันใช่ไหมคะ
ครับ อ่า
มีการแห่สองวันสองคืน แต่ว่าหลังจากนี้ก็สามารถไปดูกันต่อได้
ใช่ ครับ
นะ อันนั้นคือ